สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนู สปาเกตตี้ ผัดเนยกับสลัดมาฝากนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้ง่ายๆค่ะ นี่ค่ะวันนี้เราจะทำผัดสปาเกตตี้เนยนะคะ แล้วก็ปุยก็จะมีเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ สุกแล้วนะคะปุยซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มาหั่น แล้วก็มีกุ้งนะคะ กุ้งก็สุกแล้วเหมือนกันนะคะ ซื้อสำเร็จมาเลยค่ะวันนี้รีบๆนะคะ เพราะว่าเราไป ซื้อของก็เลยต้องทำอะไรเร็วๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเนยนะคะ ทุกคนวันนี้เป็นสปาเกตตี้ผัดเนยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เราก็ใส่เนยลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆ เนยตัวนี้ก็จะมี สมุนไพรหลายๆชนิดนะคะ อยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวต้องลดไฟลงนะคะ เดี๋ยวเนยไหม้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็จะไม่ใส่อะไรมากนะคะ เพราะเนยก็มีความเค็มอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ คือก็จะใส่ตัวนี้ลงไปเลยนะคะ ทุกอย่างสุกหมดแล้วเราเหมือนแค่เอามาอุ่นนะคะทุกคน ง่ายๆค่ะวันนี้ แล้วเราก็จะทำสลัดทานคู่กับสปาเกตตี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอันนี้เราก็มี เนื้อสัตว์แล้วนะคะ แล้วก็มีกุ้ง กุ้งกับเนื้อไก่นะคะเพื่อนๆ พอเนยละลายนะคะ เราก็จะใส่สปาเกตตี้ลงไปเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เราต้มไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะวันนี้ก็เป็นง่ายๆแบบนี้แหละค่ะทุกคน แล้วก็ผัดไปผัดมานะคะ ยีไปยีมาให้คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ผัดได้ที่แล้วเราก็มาชิมกันนิดนึงค่ะทุกคน ว่ารสชาติโอเคไหมนะคะ ปกติเนยไปใช้เนยเค็มนะคะ ก็จะมี โอเคแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นไง ง่ายๆก็น่ากินค่ะ เพื่อนๆ อร่อยค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ เราจะเสิร์ฟกับสลัดนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ เป็นไงคะ น่ากินไหมทุกคน นี่ค่ะ สปาเกตตี้ผัดเนยกับสลัดพร้อมเสิร์ฟนะคะ ทุกคนเราก็จะเสิร์ฟกันอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะ ลองทำดูง่ายๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปุ้ยก็เอาเมนูอร่อยๆมาฝากทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน